ศึก SUPERCHAMP อาทิตย์นี้เหล่าเทพบุตรสุดเกรียนเล่นเกมแต่ละทีคิดดีไม่ได้เลย
หมดแล้วหมวด
ปวด เริ่ม คันหลังเกาหลังจันดารา หลังแขนถูหลังถูกต้องได้ กันที่จำ
และมาดูการใบ้คำของทีมลูกทุ่งไทยไมค์พิฆาตที่ผิดคาดไปหมดทุกอย่าง
และพวกคุณคือคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าหัวจุย
เนี่ยแล้วก็เนี่ย
หมอนหัวนิ้วโป้งหัวนิ้วโป้ง
เนี่ย เถิก
หัวเถิกหัว
แล้ว
หัวล้านอะไรหัวล้าน
มันเถิกแล้วมันยังไง
อะไร
แล้วอะไร
ร่วง
เดี๋ยวติดให้ เดี๋ยวติดให้หัวล้านอะไร
หัวล้านหัวล้านลายควาย
หัวล้านหัวล้านอะไรใกล้อ่ะเขามองไม่เห็นเอาไป
Hollywood Game Night Thailand SUPERCHAMP อาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนี้ 2 ทุ่มครึ่งทาง MONO29